รีวิวลูกข่างเจ็ดแบบนะครับ มีสีน้ำตาล สีฟ้า สีส้มเหลือง แล้วก็แดงขาวนะครับ แล้วก็ส้ม แล้วก็เทา ดำ น้ำเงิน ส้ม ม่วง เขียวนะครับ แล้วต่อไปก็ขาวชมพู แล้วก็เขียวนะครับ เขียวเข้มกับเขียวอ่อน นี่ก็มาเล่นแบบนี้กันเลย ปิ้ว หมุนเป็นวงกลม อ่ะต่อไป อืม อย่างเฟี้ยวอ่ะ อันต่อไปเลย อุ๊ย ไกลเกิน อันนี้ก็จะเป็นแบบสีแดงๆ ส้ม ใครอยากให้ผมต่ออะไรกับพี่ผมต่อนะครับ แล้วใครที่ต่ออะไรส่งคลิปมาให้ผมได้ดูด้วยนะครับ ให้รับชมนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจให้ให้ทุกคนทำคลิปนะครับ บ๊ายบาย